ไปดูในพื้นที่อำเภอปักธงชัยกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ที่นั่นค่ะก็มีการแจ้งเตือนประชาชนลุ่มน้ำลำพระเพลิงนะคะ ให้มีการเตรียมความพร้อมรับกับปริมาณน้ำหลังจากเขื่อนใกล้เต็มความจุนะคะ ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็ขอติดตามสถานการณ์เอาไว้อย่างใกล้ชิดนะคะ โดยนายบัลลังก์ไวยสิรินายอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากกรมการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิง จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนคมปาซุ พาดผ่านในพื้นที่ป่าต้นน้ำผืนป่าภูหลวงค่ะ ทำให้เกิดฝนตกหนักและมีปริมาณน้ำท่าไหลเข้าเขื่อนลำพระเพลิงตำบลตะคุอำเภอปักธงชัย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสี่เขื่อนขนาดใหญ่ของสำนักงานชลประทานที่ แปด นครราชสีมาค่ะ
ระดับน้ำที่นี่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ โดยพบว่ามีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กักเก็บที่สามารถเก็บได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ตอนนี้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ มีการแจ้งเตือนไปยังประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มน้ำลำพระเพลิงใน สิบเอ็ด เขตของอำเภอปักธงชัย ได้แก่ตำบลตะขบ ตำบลลำนางแก้ว ตำบลบ่อปลาทอง ตำบลสุขเกษม ตำบลตูม ตำบลงิ้ว ตำบลนกออก ตำบลเกษมทรัพย์ ตำบลดอน ตำบลโคกไทย ตำบลตะคุ และตำบลเมืองปักของอำเภอปักธงชัยนะคะ ที่มีบ้านเรือนและที่ทำกินสองฝั่งในคลองธรรมชาติ ทั้งลำพระเพลิง ลำสำราย และลำซอ ขอให้ท่านเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ